10 โมงกับอีก 29 นาทีค่ะคนฟังคะนี่คือ Indy FM ชั่วโมงของการฟังเพลงสากล ทุกเช้าวันจันทร์จนถึงวันศุกร์สุภาวดีก็จะจัดรายการสดแบบนี้ให้คนฟังได้ฟังกัน แล้วก็ในชั่วโมงที่ 2 แบบนี้เราก็จะมีข้อมูลที่หยิบมานำเสนอนะคะ เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นนะคะ จังหวัดสงขลาเราจะมีข่าวอะไรยังไง แล้วก็เป็นข่าวที่ทำให้หลาย ๆ คนรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็น local หรือท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหนนะคะดิฉัน แป๊บหนึ่งนะคะอ๋อโอเค <laughs> มี message ที่ส่งเข้ามานะคะ ก็เช็ค message นิดนึง เผื่อว่าเวลาที่เราไม่ได้เช็คข้อความไม่ได้เช็ค message นี่บางที เราก็อาจจะตกหล่น เนื้อหาของข้อมูลที่จะนำเสนอในแต่ละวันไปได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบนะคะ เอาละค่ะ คนฟังคะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะนำคนที่ฟังอยู่ FM 107.75 MHz หาดใหญ่อินดี้เป็นสไตล์สไตล์อินดี้เป็นสไตล์คุณด้วยไหมคะ ถ้าใช่เจอกันนะคะ และตอนนี้พร้อมแล้วที่จะนำคนฟังเข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสาร Indy Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกอันนี้เป็นข่าวท้องถิ่นที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย ใครที่เป็นคนชอบทาน ฟักทอง <laughs> เหมือนสุภาวดี ไม่ได้ทานผัดฟักทองใส่ไข่นานมากแล้วนะคะ มีข้อมูลจากเกษตรกรในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาใช้วิธีการเก็บเกี่ยวฟักทอง โดยอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่น คือฟังแล้วนึกภาพตามที่สุภาวดีพูดนะคะ โดยวิธีการคือโยนฟักทองลงในคูน้ำข้างแปลง ให้ลอยไปยังจุดรวบรวมเพื่อขนส่งขึ้นรถยนต์ เป็นการแบ่งเบาภาระการแบกหามและประหยัดเวลา แล้วมันจะฟักทองนี้มันแข็งใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นการโยนลงไปเนี่ยมันก็คงจะไม่เสียหายใช่ไหมคะ <laughs> นะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นข่าวที่เปิดเผยโดยนางอุบลส้มตั้นอายุ 58 ปีนะคะ บอกว่า เขาเป็นคนที่ปลูกฟักทองจำนวน 8 ไร่กว่า 1,100 ตันนะคะ โดยรอบแรกเนี่ยเก็บผลผลิตได้ 4.5 ตัน และก็จะมีการเก็บรอบ 2 อีก 10 วันข้างหน้าในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน สำหรับการลำเลียงฟักทองออกจากแปลงเกษตรกรใช้วิธีโยนลงคูน้ำข้างแปลง อ๋อ แต่จะมีคนคอยอยู่ในน้ำโอเค <laughs> เข้าใจละ นึกภาพออกละเพราะฉะนั้นวิธีนี้เป็นวิธีสะท้อนภูมิปัญญา แล้วก็เป็นความร่วมมือของเกษตรกรที่ระโนดนะคะ สามารถที่จะเก็บเกี่ยวโดยเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ แล้วก็มีตลาดรองรับไว้วันไหนดิฉันจะบอกคนที่ทำผัดฟักทองให้สุภาวดีทานว่าซื้อฟักทองจากระโนดหรือเปล่า <laughs> มีไหม ถ้ามีเอามาขายด้วยนะดิฉันจะได้ทานฟักทองจากระโนดว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ โอเค ก็เป็นข่าวภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจนะคะ มาถึงอีกหนึ่งข่าว อันนี้ก็เป็นข่าวที่ คือเขาเรียกว่าข่าวที่มัน create ข่าวที่มัน ออกมาในแนวจินตนาการแนวสร้างสรรค์เนี่ย อันนี้ดิฉันก็ชอบนำเสนอเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะมีความรู้สึกว่าเนอะอะไรที่มันไม่ใช้อะไรที่มันจะเอามาทำประโยชน์ได้เนี่ย มันต้องนำเสนอเผื่อว่ามันอาจจะไปจุดประกายจุด เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆที่ฟัง Indie Society แล้วนำไปใช้ต่อนะคะ ล่าสุดค่ะ ที่จังหวัดยะลาโรงเรียนลำพญาประชานุเคราะห์ได้มีการเรียนการสอนงานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้โดยเฉพาะยางรถยนต์เก่า ถูกนำมาแปลงเป็นเฟอร์นิเจอร์สไตล์ DIY ทั้งมินิโซฟาเก้าอี้สนาม ชุดรับแขกโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้ปลา โดยเน้นวัสดุในชุมชนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมให้เด็กนะคะ ลองผิดลองถูก ล่าสุดนะคะ ดร.ภัทรพรชูปาน ครูวิทยาฐานะชำนาญการก็ได้ผุดไอเดียสอนนักเรียน โดยใช้ยางรถเก่าเป็นวัสดุหลักสร้างสรรค์งานมานานกว่า 5 ปี โดยไม่ต้องซื้อหาของใกล้ตัวมาประยุกต์ใช้ ทำให้เด็กๆได้มีโอกาสพัฒนาทักษะอาชีพ แล้วก็มีการส่งแข่งขันเวทีต่างๆ ต่อยอดในการเรียนระดับสูง ซึ่งที่ผ่านมานะคะ นักเรียนที่เป็นผู้ร่วมทำเนี่ยน้องธีรพัฒน์มณีรัตน์บอกว่าชอบงานประดิษฐ์มาก ภูมิใจที่ชิงช้าผลงานของตัวเอง และเพื่อนๆได้รับรางวัล โอ้โห เห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ยางรถยนต์เก่านะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้ ลองประยุกต์ไอเดียของน้องๆดูเผื่อว่าจะไปทำอย่างอื่นได้ ดีกว่าตั้งกองกองกองเบลเลอร์ไว้ที่ร้านของตัวเองนะคะ ปิดท้ายอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่โดยงานบริการสิ่งแวดล้อม สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ส่วนช่างสุขาภิบาลได้ร่วมกันแก้ไข เคสร้องเรียนน้ำล้นท่อระบายส่งกลิ่นเหม็นนะคะจะมีการเจาะพื้นคูระบายน้ำเพื่อช่วยแก้ปัญหาคูระบายน้ำอุดตันจากก้อนไขมัน เห็นก้อนไขมันแล้วแบบโหมันก้อนใหญ่มากแล้วมันก็ส่งกลิ่นระบายน้ำได้ช้าทำให้น้ำเอ่อล้นนะคะ เพราะฉะนั้นทางเทศบาลนครหาดใหญ่จึงขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนที่ประกอบร้านอาหารโรงแรม ติดตั้งบ่อดักไขมันในอาคาร เพื่อลดปริมาณการอุดตันจากไขมันในท่อระบายน้ำและลดปริมาณน้ำเสียก่อนทิ้งนะคะ ลงสู่ท่อระบายน้ำสาธารณะด้วยค่ะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังรายการได้ฟังกันในเช้านี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษนะคะ ติดต่อได้วันนี้ 081-698-9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ขอบคุณนะคะ ใครเอ่ยที่เข้ามาแชร์ข้อมูลในช่วง Indie Society เช้านี้ Thank you ขอบคุณมากเลย คิดว่าคงจะมีประโยชน์ให้คนฟังบ้างไม่มากก็น้อยค่ะ
ร่วมสนับสนุน Indy Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบห่างสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียง 3 หลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy FM โทร 074 243 444 081 957 6644